สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็แบ่งปันเกี่ยวกับนะคะกระดานเทรดนั่นเองที่มีการรีดเหรียญชิบะเพิ่มเติมนะคะนอกจากนี้ก็มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องการเปิดตัวกระเป๋าเงินค่ะที่กำลังจะเปิดตัวแล้ว สำหรับอาทิตย์หน้านั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเพราะการเปิดตัวครั้งนี้ค่ะมันจะสามารถนะคะเชื่อมต่อกับโลกภายนอกนอกนะคะหรือเหรียญคริปโตอื่นๆนะคะมากกว่านะคะ หกพัน กว่ารายการค่ะเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันค่ะนอกจากนี้ก็มีข่าวในเรื่องของนะคะอ่านั่นก็คือชิบะ เกี่ยวกับ Shibarium นะคะแล้วก็ Metaverse นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันจะนำมาแบ่งปันสำหรับคลิปในวันนี้นะคะคลิปนี้ไม่ได้แนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจอย่าลืมนะคะในเรื่องของความรู้บริหารเงินและข่าวสารประกอบในการตัดสินใจด้วยนะคะเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะคะเรามาดูนะคะตอนนี้สภาพตลาดค่ะเริ่มที่จะแดงออกแล้วนะคะเนื่องจากวันนี้เป็นวัน วันเสาร์ของโซนเอเชียแล้วนะคะ โดยทั่วไปเสาร์อาทิตย์ก็มักจะพักตัวไซด์เวย์ออกข้างนะคะอย่างวันนี้ในอเมริกาก็มีการ แถลงข่าวของนะคะเฟดนั่นเองเกี่ยวกับนโยบายในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะเพื่อนะคะในเพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มแบงก์ต่างๆที่มีปัญหาค่ะปรากฏว่าวันนี้เฟดก็ประกาศออกมานะคะว่าจะไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมากกว่านี้แล้วนะคะพูดง่ายๆก็คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเรทเดิมไม่สูงกว่านี้และนะคะเท่าที่ ฟังจากข่าวนะคะก็คือเขาอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยลงมาแต่ยังคงมีอยู่นะคะเพราะเพื่อที่จะต้องคง คงให้มีดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อค่ะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะก็ทำให้กลุ่มของตลาดหุ้นถูกทุบลงมาค่ะ ส่วนคริปโตไม่ได้ตกใจอะไรเลยค่ะ บิตคอยน์ก็ยังคงวิ่งอยู่ในราคาที่ สองหมื่นหกพัน ค่ะ ก็ยังอยู่ในกรอบอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ดาวลงหนักนะคะ นี่ก็คือสภาพตลาดโดยทั่วไปค่ะ เนื่องจากตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินนั่นเองของภาคของรัฐนะคะระดับประเทศนะคะ อ่าอย่างที่เพื่อนๆใครติดตามข่าวก็จะเห็นกันอยู่นะคะในเรื่องของสหรัฐอเมริกาก็เหมือนหลายๆประเทศนะคะเหมือนประเทศไทยเราเช่นเดียวกันก็มีหนี้ในนะหนี้ระหว่างประเทศนั่นเองหนี้ระดับนะหนี้ระดับประเทศนั่นเองนะคะอย่างของคนไทยเราก็เยอะอยู่นะคะเรามาตามข่าวต่อค่ะของชิบะตอนนี้นะคะโอ้โหแทบมองไม่เห็นเหรียญเลยนะคะนะก็ดาวลงนั่นเองแทบไม่เห็นเลยนะคะราคาตอนนี้ล่าสุดก็อยู่ที่แปดหก แปดนะคะสามตัวท้ายแรงสิบหกเม็ดเงินห้าหนึ่งสอง บิลเลียนค่ะ วอลลุ่มการซื้อขายเบาบางมากค่ะ หกสิบสามจุดสามหก เองนะคะ นี่ก็คือราคาล่าสุดของชิบะอินุค่ะ เราไปดูข่าวแรกก่อนเลยค่ะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าเงินที่กำลังจะเปิดตัวนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการแบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ประกาศออกมาชัดเจนว่าจะเปิดวันที่ สิบเก้า เพื่อให้นะคะ นักลงทุนค่ะที่ต้องการที่จะใช้กระเป๋าเงินนี้ให้จองกันเพื่อน โอ้ต้องมีการจองด้วยนะเนี่ย ประกาศนะคะว่านะคะ อ่า ประกาศเป็นทางการเกี่ยวกับการสั่งซื้อล่วงหน้าเกี่ยวกับกระเป๋าเงิน wallet ค่ะ ต้องมีการสั่งซื้อด้วยนะคะ ไม่ฟรีนะเพื่อนเรามาดูเนื้อหาข่าวสักเล็กน้อยค่ะ บัญชีทวิตอย่างเป็นทางการชิบะได้ให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับกระเป๋าเงินเยนในมินชิบะที่รอคอยกันอย่างมาก ห้องนี้และภัยรูปบัตรจะใช้เพื่อป้องกันสินทรัพย์คริปโตรวมถึงโทเค็นระบบนิเวศของชิบะ ก็คือนะคุ้มครองระบบนิเวศ ของชิบะ สามเหรียญนะคะ ชิปบอลและก็ริชนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ผู้ที่แบ่งปันอย่างที่เรารู้ก็คือชิบะ Twitter ทางการของชิบะนั่นเองที่ดิฉันก็แบ่งปันไปเมื่อวานนี้นะคะ คือคือคือนะคะเหรียญนี้จะเริ่มมีการเปิด พูดง่ายกระเป๋านะกระเป๋าเงิน ใหม่ที่จะเปิดผ่านบล็อกเชนของ Shibarium นะคะ ก็จะเริ่มเปิด ให้มีการจับจองวันที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะ กระเป๋าเงินนี้นะคะรองรับสกุลเงินถึง หกพัน นะ หกพัน สกุลเงินนะคะ และมีคุณคุณ ทั้งหมด หกพัน และก็นะคะรองรับในเรื่องของผู้ใช้นะคะ สามารถเข้าถึงการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ คุณสมบัติของมันคือ หนึ่ง รองรับสกุลเงินมากกว่า หกพัน สกุลเงิน สอง รองรับ ดี เด็กซ์ แพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนและรองรับ เอ็น เอฟ ที นอกจากนี้ก็เป็นแบบการกระจายอำนาจ DeFi ด้วยนะคะเพื่อนเป็นในส่วนของ DeFi ด้วยนี่ก็คือกระเป๋าเงินใหม่ค่ะ ของชิบะที่จะเปิดผ่านบล็อกเชนชิบะนะคะ อ่าซึ่งผู้ที่จะใช้นะคะ ข่าวได้แจ้งว่าการจดทะเบียน การจดทะเบียนในเชิงบวกมาจากการแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีนะ ดิจิตอล ดอท คอม ค่ะ ก็คือการสร้างครั้งนี้ชิบะมีพันธมิตรค่ะ ที่ร่วมกันดูนะคะ ร่วมกันสร้างขึ้นก็คือนะคะ ชื่อว่า Dis อ่า Dis ดิสอ่า Digital Digital นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัย .com นะคะ หรือ Digital ก็ได้ digital com นะคะ ซึ่งเพิ่งประกาศว่ามีการเพิ่มสกุลเอ่อเพิ่งสนับสนุนชิบะ นะคะ ในการสามารถซื้อขายชิบะได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ นี่ก็คือผู้สนับสนุนชิบะ เราไปดูข่าวอื่นต่อเลยค่ะ ข่าวนี้ค่ะ กระดานเทรดบาเซลค่ะ ก็ list เหรียญชิบะเข้าไปในกระดานเทรดของเขาแล้วนะคะ อ๋อ ขออภัยเพื่อนๆ คือกระดานเทรดเดียวกันกับที่ดิฉันอ่านเมื่อกี้ค่ะ ชื่อว่า Digital com ค่ะ การแลกเปลี่ยนคริปโตของบาเซลนั่นเองนะคะ list เหรียญชิบะเข้าไปและก็เตรียมตัวที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะเพื่อน Digital นะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลนะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ เปิดเผยการเพิ่มการเพิ่มการสนับสนุนชิบะนะคะ การพัฒนานี้ สามารถซื้อขายชิบะได้อย่างง่ายดายโดยไม่มีค่าธรรมเนียมนี่ก็คือข้อมูลจาก Twitter นั่นเองว่าเขาจะสนับสนุนชิบะนะคะ นี่ก็คือข้อมูลค่ะ และก็นะเขาบอกว่าการสนับสนุน อ่า จะได้รับรางวัลนะคะ หากมีการ พูดง่ายๆ มีการทวิตจะให้รางวัลนักลงทุนหากมีการทวิตนะแบ่งปันแชร์ตั้งแต่ ก่อนวันที่ ยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ นี่ก็คือข้อมูลที่มีการแบ่งปันนะคะ เรามาดูนะคะรายการที่มีศักยภาพคอยมิน ชิบะนะน่าตื่นเต้นที่คอยมินการแลกเปลี่ยนที่โดดโดดเด่นอีกแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บาเลนได้บอกใบ้ถึงรายชื่อที่เป็นไปได้ ของชิบะในการแท็กนะคะ โดยเขาพูดถึงหัวหน้านักพัฒนาของชิพร้อมกับสนับสนุนชิบะอีก ห้า คนในทวิตนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารนะคะ ส่วนใหญ่ก็เอามาจากทวิตเตอร์นั่นเองนะคะ ในนี้ก็พูดถึงกระดานเทรด อีกหนึ่งผู้ให้บริการก็คือ Paybit ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกันได้เปิดตัวการแข่งขันรางวัล สองหมื่น ดอลลาร์สำหรับชิบะตามรายการนะคะ นี่ก็คือเป็นการสรุป บริษัทกระดานเทรดยักษ์ใหญ่ต่างๆนั่นเองที่ให้การสนับสนุนชิบะอินุในการจัดกิจกรรมต่างๆกันเพื่อนเรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึงโครงการ Shibarium เอ็น เอฟ ที Lab นะคะ เนื่องจากตอนนี้ค่ะผลิตภัณฑ์นี้ก็เตรียมตัวที่จะเปิดตัวเช่นเดียวกันและตอนนี้อยู่ในช่วงของการประชุมหารือกันอยู่นะคะเพื่อนสำหรับผลิตภัณฑ์วัฒนกรรมสำหรับคริปโตในส่วนของ เอ็น เอฟ ที นั่นเองก็มีการประชุมดิฉันก็เห็นอยู่ใน Twitter นะคะ เอ็น เอฟ ที Lab ซึ่งเป็นผู้เล่นหลักในพื้นโตคริปโตกำลังสร้างขึ้นโดยโครงการที่ก้าวหน้า ในระหว่างนะเซนเซนชั่นเซนชั่น เอ เอ เอ็ม เอ บน Binance ตัวแทนของ เอ็น เอฟ ที Lab ได้ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับการพัฒนาล่าสุดและศักยภาพในการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ มีเป้าหมายจะนำผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์มาสู่นะขอบเขตของ DeFi ที่สอดคล้องกับปรัชญาที่ที่เกี่ยวกับคริปโตนั่นเอง นี่ก็คือการอัปเดตนะคะอ่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะที่จะเข้ามาใช้ระบบนิเวศของชิบะนะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้เป็นข่าวสุดท้ายนะคะ เครือข่ายชิบะเป็นสักขีพยานในการทำธุรกรรมขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก่อนรายการเมเจอร์นะคะ เนื้อหานี้พูดถึงท่ามกลางความคลั่งไคล้เหรียญมินที่กำลังดำเนินอยู่เหรียญมินที่ค่อนข้างเก่าอย่างด็อกคอยและก็ชิบะยังคงมีความเกี่ยวข้องจำนวนการทำธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นในเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ การยอมรับการพิสูจน์ให้เห็นเช่นเดียวกันโดยเฉพาะชิบะได้ก้าวไปข้างหน้าโดยไปจากการกำเนิดของเหรียญมินใหม่อย่างเหรียญเปเป้นะคะในขณะที่สินทรัพย์ชิบะนะคะ สิบ อันดับแรกมีการลดลงอย่างมากในแง่ของการทำธุรกรรมใหม่ ชิบะอย่างที่เราเห็นนะคะ ราคาไม่เคลื่อนไหวเลยดาวลงอย่างเดียวนะคะ ก็ตอนนี้จะเห็นว่าราคาพักตัววิ่งอยู่ในกรอบระหว่าง ศูนย์จุดห้า ตัว แปด กว่ากับ เก้า นะคะ ก็วิ่งอยู่ในกรอบนะคะ ฉะนั้นค่ะ ในการเคลื่อนไหวทิศทางของชิบะจากข้อมูล Into the Box เครือข่ายชิบะพบว่ามีธุรกรรมขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยมีมูลค่าถึง เก้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้เกิดขึ้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นที่น่าสังเกตว่าธุรกรรมส่วนใหญ่เหล่านี้ในเครือข่ายชิบะมีสาเหตุมาจากนักลงทุนปลาวาฬค่ะ ข้อมูลเชิงลึกนะคะ เพิ่มเติมชิบะส่วนใหญ่คิดคิดเป็นประมาณ หกสิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นปลาวาฬ นักลงทุนรายใหญ่คิดถึงประคิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ถือ พูดง่ายปลาวาฬเนี่ยถือไป หกสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนผู้ผู้ถือทั่วไปก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะนะคะ สิบ นะ ขออภัย ส่วนใหญ่คิดไปที่ หกสิบเจ็ดจุดสาม ปลาวาฬถืออยู่ ยี่สิบจุดนะคะ นักลงทุนรายย่อยขออภัยนะ อ่า ปลาวาฬ ขออภัย ปลาวาฬถืออยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสามห้า นะ เป็นปลาวาฬ นักลงทุนรายย่อยถืออยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่ สิบสองจุดสองหนึ่ง ที่เหลือเป็นนักลงทุนประเภทอื่นๆ นะ สรุปก็คือปลาวาฬ หกสิบเจ็ดจุดสามห้า รายย่อย ยี่สิบจุดสี่ ที่เหลือก็กระจายกระจายไป สิบสอง จุดยี่สิบเอ็ด ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นว่าอิทธิพลอย่างมากต่อธุรกรรมเครือข่ายนั้นกระทำโดยผู้ถือครองรายใหญ่ค่ะ ฉะนั้นสรุปก็คือชิบะรายใหญ่ถือเยอะถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่อนข้างเยอะค่ะ ในข่าวนี้ยังพูดถึงกระดานเทรดอย่างนะคะดิจิทัลนะคะ เปิดประตูสู่ชิบะ เป็นกระดานเทรดที่ list เหรียญชิบะเข้าไปนั่นเองก็เป็นข่าวที่ดิฉันอ่านไปก่อนหน้านี้นะคะ อ่า นี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับชิบะอินุค่ะ นี่ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็พยายามทำคลิปไม่ให้เกิน ยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากดิฉันสะกดภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรผิดพลาดต้องขออภัยไว้ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะสามนะ ติดตามมีข้อเสนอแนะใดๆก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคำแนะนำนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ